โรงเรียนบ้านอีหมุน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน เข้าสู่การประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านอีหมุน ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านอีหมุน ตั้งอยู่ที่ตำบลราชธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านอีหมุน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มีจำนวนบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพจำนวน สิบหก คน แบ่งเป็นข้าราชการครู สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และบริหารงานโดย นางนาถอนงศรีดามาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหมุน โดยผลการปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการตามนโยบายการบริหารจัดการการศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนเป็นสำคัญ มีการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติงาน มีการร่วมปรึกษาหารือกับครูและบุคลากรในสถานศึกษาอยู่เสมอ และได้จัดทำ พี เอ ร่วมกันเพื่อพัฒนาปรับปรุงและขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวหน้า ด้านที่สอง ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ ได้กำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน การวัดประเมินผล ให้เหมาะสมในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สนับสนุนและส่งเสริมให้ครูจัดบรรยากาศการเรียนและสื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับช่วงวัยและเนื้อหาที่เรียน จัดหาสื่อและเทคโนโลยีให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม ด้านที่สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านอีหมุน มีการดำเนินการบริหารงบประมาณและทรัพย์สินอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ตามระเบียบวิธีปฏิบัติในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการใช้ประโยชน์อาคารสถานที่อย่างคุ้มค่าและเหมาะสม มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน เช่น การทาสีรั้วโรงเรียน การจัดทำหลังคากันสาด ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมอบรมและส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรในสถานศึกษาเข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ด้านที่ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลราชธานี อำเภอธวัชบุรี ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการการสอบปลายปีของกศน ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพระดับเขตพื้นที่การศึกษา การปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ การพัฒนาทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในเรื่องเทคโนโลยี การสื่อสาร เศรษฐกิจ และสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข โดยวิธีการดำเนินงานได้แก่ การพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอน โดยการปรับกระบวนทัศน์ของครูผู้สอนในการนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้บูรณาการในการจัดการเรียนการสอน สอดแทรกคุณธรรม วินัย ความรับผิดชอบ การคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันในสังคม สภาพแวดล้อมรอบตัว โดยเน้นให้เด็กแสดงความคิดเห็นอย่างมีส่วนร่วม วิเคราะห์ปัญหาต่างๆที่อยู่รอบตัวอย่างเป็นเหตุเป็นผล รอบคอบ และเปิดโอกาสให้คิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยผลการพัฒนาพบว่า ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ ปฏิบัติตนและดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องมีความรู้ความเข้าใจและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน โรงเรียนบ้านอีหมุนขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านอย่างสูงยิ่ง